อ่ะครับครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมดรชุติพันธ์เลิศวชิราไพบูลย์นะครับ จากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ หรือว่า สวทช นะครับ ทุกคนก็จะรู้จักในในในนามของนาโนเทคนั่นแหละ วันนี้เทคโนโลยีที่ผมนำมาเสนอนำมาจัดแสดง ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสารหน่วงไฟนะครับ จากตัวขยะเปลือกหอยแมลงภู่นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเออมันเปลี่ยนไปได้ยังไงเนาะ อันเนี้ยเราเป็นนักเคมีนะครับเราก็เลยสามารถที่จะเปลี่ยนตัวแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของเปลือกหอยเนี่ยให้กลายเป็นสารหน่วงไฟ หรือว่าชื่อจำเพาะเจาะจงก็คือเป็นแคลเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตนะครับ ซึ่งคุณสมบัติเด่นของมันก็คือทำให้ ป้องกันการลามไฟ หรือว่าทำให้ไฟที่ลาม หรือว่าไฟที่ลุกติดสารหรือว่าลุกติดวัสดุเนี่ยมีการลามที่ช้าลงนะครับ อย่างเช่นเราไปสเปรย์บนม่าน สเปรย์ลงบน ผ้าเนี่ยครับก็จะทำให้ผ้าหรือว่าม่านพวกนั้นน่ะมันทำให้การลามไฟเนี่ยมันลามได้ช้าลงนะครับ ไม่ถึงขนาดดับนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะไฟเนี่ยลุกไหม้ได้ช้าทำให้มีความปลอดภัยในเรื่องของการ อยู่อาศัยหรือว่าป้องกันควันที่เกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พัฒนาให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีความสามารถมากยิ่งขึ้นก็คือทำให้มันไฟดับภายใน สิบ วินาทีก็คือเป็น standard ที่สูงที่สุดของตัวสารหน่วงไฟนี้แล้วนะครับ จุดเด่นก็คือเราเอาวัสดุดิบมาจากขยะเปลือกหอยแมลงภู่เนาะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยน waste หรือว่าเปลี่ยนเป็นพวกขยะทางการเกษตรเนี่ยให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพแตะ standard ของที่เป็น world class หรือว่าเป็น international standard นะครับ ปัจจุบันเราก็ไปผสมกับพลาสติก ผสมกับสีเพื่อให้พลาสติก มีความสามารถในการหน่วงไฟ สีเวลาที่เราทาบ้านเนี่ยทำให้กลายเป็นบ้านเนี่ยมันสามารถที่จะ มีความปลอดภัยมากขึ้นจากไฟที่ลามได้ช้าลง หรือแม้กระทั่งไม่ติดไฟเลยนะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากผลงานของของผมของศูนย์นาโนเทคไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับคุณสมบัติของเอ่อเปลือกหอยแมลงภู่
ครับ
อันไหนที่มันบ่งบอกว่ามันสามารถจะหน่วงไฟได้
อ่าโอเค ของตัวเปลือกหอยแมลงภู่เองเนี่ย มันจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะ มันเป็นสารเคมีตัวหนึ่งนะเหมือนเปลือกหอยหินปูนนั่นแหละเปลือกหอยแมลงภู่มันจะเด่นกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตจากเปลือกหอยหินปูนตรงที่ว่ามันมีขนาดเล็กนะครับพอมันมีขนาดเล็กแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนแคลเซียมคาร์บอเนตให้กลายเป็นแคลเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตได้ง่าย ตัวแคลเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตเนี่ยมันมีความสามารถในการหน่วงไฟนะครับ เวลาเราเปลี่ยนง่ายเนี่ยทำให้สามารถที่จะผลิตได้ง่ายนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กทำให้มันสามารถกระจายตัวอยู่ในน้ำกระจายตัวอยู่ในสี หรือว่ากระจายตัวอยู่ในพลาสติกได้ดี เราก็สามารถที่จะผลิตชิ้นงานต่างๆ เอาไปใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับ
ตอนนี้เป็นแค่ต้นแบบใช่ไหมครับ
โอเค ตอนนี้ก็คือตัวผงสำหรับ ให้กระจายตัวในน้ำเราสามารถที่จะใส่ลงไปในน้ำเขย่าสเปรย์ใช้ได้เลยนะครับ ในพลาสติกสามารถที่จะผสมลงในเนื้อพลาสติกขึ้นรูปเป็นชิ้นงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ stage ก็คือกำลังที่จะพัฒนาให้มันมีความสามให้ให้กำลังการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้น เราผลิตได้ใน pilot scale ครับก็คือประมาณหลักกิโล แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมีความต้องการจากภาคอุตสาหกรรมที่เป็นบริษัทสี เข้ามานะครับ คือเวลาเขาจะไป test ในการผลิตสีสักรอบนึงเนี่ยมันควรที่จะผลิตสักหลักสักสิบกิโลครับ ตอนนี้เรากำลังพัฒนาให้มันมีความให้ให้วิธีการสังเคราะห์วิธีการเตรียมของเราเนี่ยไปแตะที่ประมาณสักสิบกิโลเพื่อที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมสีนะครับถัดไปในอนาคตอาจจะเห็นสีที่มีความสามารถในการหน่วงไฟร่วมกับเอกชนก็ได้เร็วๆนี้ครับ
อันนี้อันนี้ได้รางวัลด้วย
อะไรนะครับ
ได้รางวัลด้วย
ตัวสารหน่วงไฟจากเปลือกหอยแมงภู่ครับเราได้รางวัลจาก สำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นรางวัลสิ่งประดิษฐ์ที่ค้นนะครับ ในสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพและคณิตศาสตร์ระดับดีครับ
เอ่อเชิญชวนคนที่ชม
โอเค
ชมวิดีโอนี้หน่อย
ได้ครับผมก็ งาน วันนักประดิษฐ์นะครับ ก็จัดตั้งแต่วันที่สองถึงหกกุมภานะครับ ก็จะมีอีเวนต์ต่างๆมากมายเลย เราก็จะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมงานวิจัยที่ส่งเสริมโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยครับมีงานประกวดของนักเรียนมัธยม นักเรียนอาชีวะนักเรียนปีนี้มีจัดพิเศษก็คือเป็นของนักเรียนประถมด้วยเป็น iNew Gen Junior นะครับแล้วก็มีงานแสดง นักประดิษฐ์ทั้งจากจากของในประเทศนะครับ แล้วก็อินเตอร์นะครับก็คือจะมาจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับกว่าโอ้น่าจะร่วมหลายพันผลงานครับ ยังไงก็ลองมาแวะเยี่ยมชมกันนะครับ ที่ไบเทคบางนาครับสองถึงหกนะ
ของอาจารย์ผู้ไหนนะครับ
ของผมดีดีเก้านะครับ ก็ถ้าสนใจไปสามารถไปติดต่อเพิ่มเติมได้มีนักวิจัยที่คอยตอบคำถามทุกท่านอยู่ครับ ถ้าสนใจนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับได้เลย